มณฑลเจียงซีพัฒนาอุตสาหกรรม LED จนทำให้เกิดห่วงโซ่อุตสาหกรรม LED ที่มีศักยภาพในการแข่งขัน
要知道有近400多道工步，在我们之前呢，我们是没有行业经验去借鉴的，
LED หรือไดโอดเปล่งแสง สามารถนำมาใช้งานในผลิตภัณฑ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นไฟถนนไฟฉายโทรศัพท์มือถือ
我们只有自己去磨合，一次次的实验，
อุปกรณ์สวมใส่อัจฉริยะ
一点点的抠细节。
อุตสาหกรรม LED ในมณฑลเจียงซีกำลังเฟื่องฟูอย่างมาก จากที่มณฑลเจียงซีลงทุนด้านการวิจัยและพัฒนาด้านเทคโนโลยี ไปจนถึงการส่งเสริมการผลิตขนาดใหญ่
那就意味着有上千个参数
รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาเชิงกลยุทธ์บริษัท Lattice Power กล่าวว่าผู้ผลิต
和工艺 条件需要我们去调试。
LED มีขั้นตอนการทำงานเกือบ 400 ขั้นตอน กว่าจะได้ LED ที่มีคุณภาพ ต้องมีการทดลองซ้ำๆ และใส่ใจในแต่ละขั้นตอนอย่างละเอียด ทางการเจียงซีเริ่มพัฒนาอุตสาหกรรม LED จากการสร้างฐานอุตสาหกรรม LED จัดทำแผนนโยบายส่งเสริมอุตสาหกรรม และส่งเสริมการลงทุนของภาคเอกชน ในปี 2020 มณฑลเจียงซีกำหนดผู้รับผิดชอบในตำแหน่งหัวหน้าห่วงโซ่อุตสาหกรรม ให้เจ้าหน้าที่ระดับสูงของมณฑลรับผิดชอบและจัดการกับความท้าทายที่เกิดขึ้นกับห่วงโซ่อุตสาหกรรม LED
等。
ผู้อำนวยการสำนักงานข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์กรมอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศมณฑลเจียงซีกล่าวว่า
那么我们也主要是通过链长制改革。
ความท้าทายเช่น การจัดหาเงินทุน การขาดแคลนแรงงาน และขยายความร่วมมือทางธุรกิจเป็นต้น ในปีที่ผ่านมาอุตสาหกรรม LED ของมณฑลเจียงซีมีรายได้รวมกว่า 70,000 ล้านหยวน หรือประมาณ 350,000 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 9.9% เมื่อเทียบกับปีก่อน และล่าสุดมณฑลเจียงซีมีอุตสาหกรรม
你比如说龙之南用工紧缺，来建立这种台账清单、总经合作模式，传统的这个照明领域，种新赛道。
LED ตลอดห่วงโซ่อุตสาหกรรมครบวงจร ทั้งการผลิตชิปการบรรจุและการนำไปใช้